แม่นะ อันนี้เป็นพี่นะ ดูดูดนมพี่ดู อันนี้ตัวผู้นะ หำนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัวผู้ ตัวผู้ อันนี้ก็ตัวผู้ ดูดนมพี่เฉยเลย พี่ก็เลี้ยงน้องดีดีให้ดูดนมเนี่ย ไหนดูชิ โอ้โห มันมีน้ำเหรอ ฮะ แป๊บซี่ มันมีน้ำเหรอ ดูดูดถุงทองนี่น่ะ ถุงทองก็เลี้ยงน้องดีดี อันนี้เป็นพี่ชายนะ นะอันนี้เป็นพี่ชาย ดูถุงทอง <laughs> พี่ละพี่รำคาญเนาะเนาะดูดอยู่ได้ดูดิดูดิมุดดูดูดูพี่ก็รำคาญตัวผู้นะเนี่ย ตามตาม ตามอีก ตาม <laughs> ตาม <laughs> พี่ไม่ให้ดูดแล้ว พี่ไม่ให้ดูดแล้ว เออ <laughs> แป๊บซี่อะนะถ้าน้องเขาจะเลี้ยง พี่เขาจะเลี้ยงน้องดีมากอะดูดูเอาเอากูรำคาญ <laughs> รำคาญแล้วเนาะดูดกันอยู่ได้เนาะนมก็ไม่มีน้ำอย่ากิน <laughs> จะทำพี่อย่าทำน้องก็รำคาญรำคาญแล้วพี่รำคาญละ